นะคะ ถ้าจดทะเบียนสมรสมันจะมีทายาทอีกประเภทหนึ่งก็คือทายาทสายคู่สมรส ทายาทสายคู่สมรสเนี่ยถ้านับจากวันที่จดทะเบียนสมรสจนถึงวันที่แยกย้ายกันไปหรือวันที่ไปจากโลกเนี่ย เป็นทายาทสายคู่สมรสมีผลทางกฎหมายเช่นเดียวกันถ้าเกิดจดทะเบียนสมรสเป็นอะไรขึ้นมาไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยมีผลทางกฎหมายทันทีเป็นทายาทรับทรัพย์ค่ะอย่างนั้นเป็นต้นเพราะนั้นถ้าใครจดทะเบียนสมรสจะเป็นทายาทสายคู่สมรสถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็จะมีทายาทสายโลหิตสายเดียวถ้าเกิดคนโสดก็ไม่มีลูกก็จะมีพ่อแม่พี่น้องร่วมบิดามารดาพี่น้องร่วมแต่บิดามารดาปู่ย่าตายายลุงป้านะขอบคุณมากค่ะดอกไม้ขอบคุณมากค่ะดอกกุหลาบขอบคุณมาก ดังนั้นกรณีข้อนี้คือข้อดีเป็นทายาทซึ่งกันและกันข้อดีข้อต่อไปก็คือลูกเกิดมาถ้าพ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันลูกเกิดมาเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ต้องรับรองบุตร ถ้าเกิดพ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันแล้วสักสิบปีหรือยี่สิบปีแล้วหย่ากันความถูกต้องมันติดตัวลูกไปเลย